mà chơi sao, thoải bài đi, thoải bài đi, ô cứ ngam cứ cho nó, xíu nào đấy này nè, xíu bún, oh, nòng bún, anh nhụt 17 rồi, nào, hãy xíu con. หม่อมสาวบ้านวังคูณนี่ตัวตุย,ตยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาหนีมาพบกับบาร์ซิดสองบาร์ซิดคนพาเที่ยวมาหนี่บาร์ซิดพาพ่อแม่พี่น้องมา เที่ยวอ,อยู่บ้านวังคูนเมืองเซปนแฝงโซนเขตเป็นบ้านที่ห่างจากตัวเมืองเซปอลบรายประมาณ3ลักหรือ3กิโลเมตรประมาณนี้ล้พี่น้องแต่บ้านนี้ยังมีชุมชนเป็นหมู่บ้านที่ว่าถุกแยกไายบอสิสิพยายามไปเก็บกรรมข้อมูลเก็บกรรมวิธีชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ,บ้าน แต่ละลังเือนเป็นอะไรเฮาไปเติงไปหับสมนำกันเลยไป นี่ก็เป็นเฮื่อนของพี่น้องประชาชนเฮื่อนทรงเก่าทรงเดิมเป็นอยู่กันสามแม่ลูกป็นเฮื่อนมุ่งใดาา้าโอ้งามเลยพี่น้องทรงเลย เป็นเฮือนของพี่น้องชอนนบดในบ้านวังคูนเมืองเซปอลไคชอนนเค ว่าจาประพัดเอาไล่เนาะตัวตุ่ยงานซานบ้านสองอยู่บ้านวังคูน ngang xe bột ra xoan lạc thịt ta xúc xôm nó อะไรไปใช้อะไรไปพากันปอบไปทิธามากินอย่างอย่างจับพากันจับจับ,จบ,จบมาหอยมาแต่จับหอยโอ้หันกินแรงบ่เนี่ย <c oughs> แถวนี้เด็กน่อยลยลยเนี่ยพี่น้อง โอ้หอยเซรี่หอยเซรี่หอยเซรี่พอดีกินอะไรใช่ไหมมีถุงบ้างไหมเออมีถุงสองกรนดองค่ะไปเก็บวานนี่มีชีลังนี่เต็มขุครนขุนน้อยกระเพร่นะครับไปเก็บอันยูหน้าเก็บหน้า แจวส้มกินก่อนนี่ค่ะนี่คาบิคส์เดรนช่องคาบิคส์เอาไป่ได้ไปค่ะคุณน้อยนี่ในทาวทุกอย่างก็น้องน้อยบอกไปหานะจะไปปอยไปกับอ้บ่แต่พวกนี้บไปหานะ ผูอเนกุ่งดงเออผู้อายนี่ผู้อายสปือผู้นอกุ่งเชดงก็ไล่ทิทามาพรปุ๊บปืนมาเลยเอ้ยเฮือนัวมาเนิ่โอ้เฮือนัวเิน นี่เป็นเรียนครัวเพิ่นเพื่เหลืออะไรเพื่นเห็ุเรียนครัวนี่เป็นเรียนใหญ่เพิ่นเป็นสานบันสอเพิ่นโอ้ตั้ง้าตั้มเข่า กำลัตงตามข่าวอยู่พี่น้อง ตามใส่คอยดิมาเด้อ <laughs> สาหน่อยเผมตามเขาบังแห้งใส่ชุดแห้งเลยเพื่อนอ่ะนี่ผู้บ่าวหน่อย เอาแข่งกันใครชะมันแห้งก่อน <c oughs> นุ่มน้อยกับสาวน้อยเนาะเ <c oughs> บาหน่อยในสองคน <laughs> เห็นได้เ,เ,เห็เข้าวเฮียหละกำลังกะจังหวะต่ำสองคนเอาเมื่อไแล้วเดี๋ยวอหนึ่งบันนี้ เมื่อยแล้วป่ะเบาหน่อยเมือม่อยแล้วมัดแห้งแล้วเพินนเ่นนยังนองเาวเพิ่์ดยังขันๆเลย tầm ăn mà nè ba, tầm lang vậy ăn sao ba, cái gì đây nang, xì mòm ตั้มุมือว่าจะตั้มุมือป่ะเนี่ยแม่ตมือน้องหม่อมน้องหมอมสาวบ้านวังคูณ ทั้งตำเข่าทั้งพัดเข่าเห็ดเองเลยรุนน้อยไปแล้วเจ้าุุนใหญ่วับนี้ ยังเป็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตแบบเก่าแบบเดิมตามเขา้าบ้านวังคูณอยู่เมืองเซปอนแขวงสวรรคเขตห่างจากตัวเมืองประมาณสองลักหรือสามลักนะคพี่น้องแต่ว่าบ้านนี้ก็ยังเป็นบ้านที่ว่า่วนบทคนถูกยากหลาย

อายุจักปีอะไรนะอายุแค่17ปีแล้วโอ้17ปีเลยอ้าต้องคือมางามแต่ไปกินยังมาเนาะก <c oughs> ินข้าวกับแจว้วกินข้าวกับแจว้วกับงามเนาะตายแล้วเมื่อไปสิสียหาคนในเฮือนให้กินข้าวกับแจ้วกันแล้ววนะันนี้อยู่กับใครหนิ <c oughs> อยู่คนเดียวอ๋วออยู่คนเดียวพ่อแม่เป็นไปเห็ดเลียกแล้ว จะอยู่เผ่าเฮื่อนบ่ออเอาผึ่นเป็นสาวบ้านป่าสาวบ้านวังคูนโอ้ยอ,อย่าหายดีท่วงกันท่นนีหนึ่งกันมาเจ้าบ่มาสาสูโอ้คี่ว่ามาเจ้าอ้าวไปมาเจอสาวงามบ้านป่า เอาบริมียังแลวเนี่ยขอบใจหลายๆเด้อด้วยโหจักนบงามประน,นบกันเอาขอบใจขอบใจ